บทที่สามสิบห้า พวกนั้นน่าจะมากับเรา ฮันสึเป็นฝ่ายทำลายความเงียบในที่สุด รถจิ๊บเก่าๆที่อนิวจัดหามาให้นั้นนับว่าอยู่ในสภาพดีไม่ใช่น้อยเลย มิลเลอร์นั่งอยู่ทางด้านหลังกับนิมิต เด็กหนุ่มชาวอินเดียคนใช้ส่วนตัวของอนิวที่ผู้เป็นนายจัดให้เดินทางมาดูแลรับใช้ทุกคนที่มาด้วยกันคราวนี้ นับว่าเป็นความอารีอารอบของอนิวไม่น้อยเลยด้วยเด็กหนุ่มผิวคล้ำเกรียมแดดลมผู้นี้ มีฝีไม้ฝีมือในการทำกับข้าวในภาวะที่คับขันขัดสนได้ไม่เลวเลย นอกจากจะดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วนิมิชยังแคล่วคล่องว่องไวในด้านการรับใช้นายหลายคนที่เดินทางมาด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์ นอกเหนือจากนี้เขายังนอนไวดูแลต้นทางสังเกตสังกาผู้คนแปลกหน้าตามคำสั่งของคิชันได้อย่างดีเลิศ การเดินทางนับว่าปลอดโปร่งพอใช้ยกเว้นนิมิชคนเดียว บุรุษทั้งสามก็ผลัดเปลี่ยนกันขับรถเรื่อยมาตลอดทาง คิชันดูแผนที่และเลือกเส้นทางผ่านทะเลทรายทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือที่ดูแล้วนับว่าสะดวกทั้งการหาเชื้อเพลิงอาหารทั้งที่ไม่มีเมืองใหญ่ให้ต้องหวาดผวา นานเต็มทีที่ฮันสึ ไม่ได้นึกถึงเหตุการณ์ร้ายแรงบนเกาะมอลตาเมื่อหลายๆปีมาแล้ว เพิ่งจากครั้งนี้เองที่เขารู้สึกดีใจไม่น้อยเลยที่ตัดสินใจเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเป็นเดิมพันเพื่อจะช่วยเหลือชายหนุ่มที่กำลังขับรถอยู่ข้างๆเขาในขณะนี้ให้รอดพ้นจากอันตรายและการลักพาตัว เขามีส่วนสร้างอนาคตทางการศึกษาของชายหนุ่มผู้นี้ด้วยน้ำใสใจจริงและความปรารถนาดีโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย มิเคยคิดด้วยซ้ำไปว่าสักวันหนึ่งบุรุษผู้นี้จะมีโอกาสตอบแทนบุญคุณที่เขาเคยสั่งสมไว้ให้คงไม่มีใครสักกี่คนหรอก ที่จะอาจหาญพาเขาและมิลเลอร์หลบลี้มาในสภาพที่ต่างก็รู้ว่าเสี่ยงภัยเพียงไร ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้แปลกใจในความกล้าหาญชาญชัยของคิชันซาลิมอักบาเช่นกันเมื่อนึกไปถึงวันโน้นวันที่ทุกคนบนเรือเดินสมุทรพากันตระหนกตกใจที่เด็กหนุ่มผิวขาวตาคมใบหน้าสวยงามดังสลักสลา ตัดสินใจกระโดดลงทะเลเพื่อจะช่วยคนตกน้ำ แม้ว่าการกระทำดังกล่าว ออกจะดูโง่เขลาและบ้าดีเดือดอยู่บ้างก็ตามหากในเนื้อแท้ฮันสึก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าความกล้าหาญชาญชัยและเลือดนักสู้ในตัวของคิชันซาลิมอักบาก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจนั้นเช่นกัน เรื่องเดียวที่เขาผิดหวังก็คือหัวหน้าทีมคณะสำรวจซุมโมเฟนผู้เคยผ่านการสู้รบ กันมาอย่างโชกโชนแล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นผู้เดียวที่ไม่ยอมเชื่อว่าจะมีสงครามครั้งที่สองเกิดขึ้น ซุมโมเฟนและลูกทีมอีกสองคนยังยืนกรานที่จะรอเรือเดินสมุทรจากกราจีเพื่อจะเดินทางกลับยุโรปตามกำหนดการเดินทางเดิม ทั้งยังหัวเราะเรื่องที่ฮันสึวางแผนเดินทางโดยใช้วิธีผ่านเข้าไปสู่เปอร์เซียแทนที่จะลงเรือไปด้วยกัน คิชันยังคงจับพวงมาลัยรถไว้มั่นช่วงนี้เขารับหน้าที่เป็นคนขับ สองฟากทางเป็นทะเลทรายอันแห้งแล้งหากทุกคนก็อิ่มหนำสำราญเสบียงกรังและน้ำดื่มนิมิชเตรียมมาเพียบ ชายหนุ่มเป็นผู้ดูแลสภาพความเรียบร้อยของรถแล้วยังมีน้ำมีน้ำมันสำรองเผื่อเหลือเผื่อขาด ซุมโมเฟนน่าจะมากับเราฮันสึพึมพำขึ้นอีกครั้ง เปลวแดดข้างหน้าเต้นระยิบระยับ อากาศในทะเลทรายด้านตะวันตกของประเทศค่อนข้างแห้งแล้งถึงอย่างนั้นความร้อนก็ไม่รุนแรงด้วยเป็นเดือนกันยายนไม่ใช่ฤดูร้อนอันรุนแรงที่ทุกคนรู้ฤทธิ์เดชดีอยู่แล้ว คิชันแวะที่กรจีเพื่อจะรับคณะสำรวจฝ่ายเยอรมันตามคำขอร้องของฮันสึ หากหัวหน้าทีมยังคงยืนกรานความตั้งใจเดิมอยู่นั่นแล้ว ทุกคนจึงเร่งออกเดินทางโดยไม่รอช้า เขาและอนิวต่างเชื่อมั่นในความคาดคะเนร่วมกันว่าอย่างไรเสียผลจากการที่กองทัพเยอรมันบุกโปแลนด์จะเป็นชนวนสำคัญให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองอย่างไม่ต้องสงสัย แม้แต่บุรุษวัยกลางคนที่เขากำลังจะช่วยหลบลี้เพื่อจะส่งให้ถึงชายแดนคนนี้ก็มั่นใจเช่นกัน ประจักษ์พยานจากการที่มีผู้ติดตามจับตามองพิสูจน์ให้เห็นบ้างแล้วว่าสถานที่บางอย่างและสถานการณ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นจริงอย่างไม่ต้องเกรงเกรงกันอีกต่อไปเลยสักนิดเดียว เขาไม่เชื่อว่าแต่ละประเทศจะลุกขึ้นมารบราฆ่าฟันกันให้ผู้คนล้มตายพลัดพรากจากกันบ้านช่องพังทลายอย่างที่เป็นมา ฮันสึพึมพำอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ฉันเล่าให้เขาฟังว่ามีคนตามจับตาดูฉันกับมิลเลอร์ที่บ้านของหมอโอมา เธอรู้ไหมเขาว่ายังไง คิดชันชำเลืองมองคนข้างๆเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของผู้พูดอยู่หรอก ฮันสึเป็นคนเล่าให้เขาฟังเองแหละว่า ซุมโมเฟนผู้นี้คือผู้ที่สนับสนุนและเสนอชื่อให้นายแพทย์เยอรมันเพื่อนรุ่นเก่าผู้ที่เป็นรุ่นน้องคนนี้ร่วมเดินทางมากับคณะสำรวจทีมเยอรมันในโครงการนางคาปารบัต หากไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคในปีหน้าบุรุษผู้นั่งเคียงข้างเขาขณะนี้ก็จะกลับมากับคณะพิชิตยอดเขาหิมาลัยอีกครั้ง ความฝันที่เป็นความจริงไปแล้วครึ่งทางชายหนุ่มอยากจะเรียกอย่างนั้นทั้งที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้รู้เห็นอะไรมากนักนอกจากสำนึกในพระคุณในอดีตการที่ผ่านมาประการหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นชายหนุ่มก็ต้องยอมรับว่าเขาเองก็อยากจะเห็นนายแพทย์ชาวเยอรมันผู้นี้ได้มีโอกาสกลับคืนบ้านเกิดเมืองนอนอย่างเรียบร้อยปลอดภัย กลับไปดูแลรับผิดชอบลูกเมียในภาวะตึงเครียดที่ยังไม่มีใครกำหนดได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อย คิดชันนึกต่อไป หล่อนคนนั้นก็คงจะได้อุ่นอกอุ่นใจที่มีบิดาเคียงข้าง มุมปากบางได้รูปแย้มจากกันนิดนึง จนบัดนี้ชายหนุ่มก็ยังไม่ลืมในตาสีน้ำเงินล้ำลึกเหมือนท้องทะเลสวยงามสงบไร้คลื่นลมคู่นั้นที่คอยตามติดจับจ้องสังเกตสังกาเขาแทบทุกจะอริยาบถ ยังไม่ลืมฝีไม้ฝีมืออันน่าอัศจรรย์ในความรู้สึกของเขา เมื่อหล่อนจำลองภาพต่างๆที่ได้พบเห็นผ่านตาให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นเส้นสายสีสันอันบรรเจิดจ้าเพลิดเพลิว ไม่ลืมความดื้อรั้นหาญเหิมที่แฝงอยู่ในกริยาท่าทีอันได้รับการขัดเกลาเป็นอย่างดีจากมารดา แม่ตัวดีเขานึกถึงหล่อนขึ้นมาอย่างรู้สึกขำในใจไม่น้อยเลยทั้งขำทั้งหมั่นไส้ทีเดียว ครั้นสุดท้ายที่พบกันหล่อนเป็นสาวน้อยเต็มตัว เออนะป่านนี้หล่อนจะยังคลั่งไคล้ไหลหลงจอร์จอยู่อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ จางยิมปาเองก็ดูจะพออกพอใจฝีมือวาดภาพเหมือนของหล่อนไม่น้อยเลยพอใจทั้งภาพวาดทั้งคนเขียนภาพด้วยกระมัง สองคนอาจจะยังติดต่อกันทางจดหมายเขาเสียอีกที่ไม่ได้สื่อสารถึงใครเลยนอกจากไฮนริช เสียงบุรุษกลางคนที่นั่งเคียงมาด้วยกันทอดถอนใจใหญ่ เขาว่าฉันตาฝาดระแวงเรื่องเมฆหมอกกลิ่นไอสงครามจนเกินเหตุ ไม่มีใครที่ไหนที่จะเข้าสงครามอีกหรอก ฉันเชื่อนะเชื่ออย่างที่อนิวกับเธอคาดคะเนไว้เลย ถ้าฮิตเลอร์บุกโปแลนด์แบบนี้แล้วก็ อังกฤษกับฝรั่งเศสจะไม่นิ่งเฉยเป็นอันขาด ถึงไหนแล้วล่ะ มิลเลอร์ถามมาจากข้างหลังนิมิตโคลกโงกงุบงับอยู่ข้างๆนั่นเองรถยังคงวิ่งไปข้างหน้าท่ามกลางเปลวแดดที่เต้นระยิบระยับ ฮันสึ หยิบเข็มทิศขึ้นมาถือเขามีแผนที่ซึ่งอนิวจัดการทำสำเนามาให้ครบถ้วน เงินทุนสำรองนาฬิการองเท้ากระทั่งกระโจมเล็กชนิดที่ใช้กางแถบภูเขา นับว่าสิ่งของที่นำติดตัวมากับ การสำรวจทางขึ้นยอดเขาครั้งนี้จะช่วยให้การเดินทางตัดผ่านเปอร์เซียไปจนถึงยุโรปไม่ลำบากยากเย็นจนเกินไปนัก เกือบจะเข้าเขตลาสเบล่าแล้วล่ะ ฮันสึคำนวณทิศทางจากเข็มทิศแล้วใช้แผนที่ประกอบ ถึงหมู่บ้านข้างหน้านี่คงจะมีน้ำแล้วก็น้ำมันนะคิชฮัน ครับ ผู้อ่อนวัยกว่าผงกศีรษะรับ เวลานี้เราอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกระจีพอดี ถ้ารถคันนี้ไม่ทำพิษก่อนผมคงจะพาคุณหมอไปถึงชายแดนเรียบร้อยปลอดภัย มิลเลอร์แย้มยิ้มออกมาได้ ผมเคยคิดอยากจะไปเปอร์เซียนะเขาคุยเสียงแจ่มใสทีเดียว เออคุณหมอบอกผมว่ามีญาติอยู่ที่เมืองจีนไม่ใช่หรือครับ บ๊อบโรเบิร์ตมาจีแมนเขาอยากไปเมืองจีนมากนะคุณตอนนี้เห็นว่าเพิ่งย้ายไป เห็นว่าจะสนุกสมใจเขาละ แต่ผมยังติดใจเทือกเขาหิมาลัยอยู่เลยยังไงยังไงถ้าโชคดีไม่เกิดสงครามปีหน้าผมจะต้องมาให้ได้ธิเบตผมก็อยากไป เห็นจะไปยากละครับ มิลเลอร์หัวเราะ คุณหมอก็ทราบธิเบตปิดตัวเองไม่ยอมให้คนต่างชาติเดินทางเข้าไปเลย ผมเคยรู้ว่าก็จะมีไม่กี่คนกว่าจะผ่านเข้าไปได้ก็ยุ่งยากมากๆเลยถ้าไม่มีใบผ่านอนุญาตก็ไม่มีวันได้แหยมเข้าไปเป็นอันขาด ผมรู้ ฮันสึถอนใจยาวอย่างทางที่ที่จะไปมันก็ไม่ใช่ง่ายไหนจะอากาศเคยมีคนเขียนถึงการเดินทางขนาดแหยมๆไปได้เพียงครึ่งทางก็ต้องถอย แต่ผมไม่กลัวนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะหนีไปทางนี้ไม่สำเร็จแล้วก็ ธิเบตก็เป็นทางเดียวที่เราจะไป คุณหมอเกิดโตมากับภูเขาแท้ๆเลย มิลเลอร์ยังอารมณ์รื่น ผมเห็นแล้วละยังพูดพูดกับชุมโมเฟนเลยว่าตอนที่คุณหมอได้ขึ้นไปยืนบนหน้าผาผมยังถ่ายรูปเอาไว้เลยยากจะบรรยาย ว่ายังไง ฮันสึหัวเราะออกมาได้ก็ท่าทางคุณหมอเหมือนนักโทษที่หนีคุกออกมาสูดกลิ่นอายอิสรภาพหมาดๆนะสิครับ ขนาดนั้นเชียวครับ ซุมโมเฟนก็ยังเห็นด้วยมิลเลอร์ยิ้มแย้ม ก็ไม่ผิดนักหรอก ฮันสึพึมพำ เขายังจำความรู้สึกของตัวเองได้ดีฟ้าใสสว่างเทือกเขาสูงเสียดฟ้ายาวเหยียดติดต่อกันไปบ้างก็โอบล้อมอยู่รายรอบชั่วขณะที่เขาขึ้นไปยืนอยู่ณจุดนั้น ความสดสะอาดของอากาศที่รายล้อมก็ดี ความรู้สึกสำนึกของคนคนหนึ่งที่มีความรักหลงไหลในธรรมชาติและความงามความสวยสดงดงามที่มนุษย์ธรรมดามิอาจหาญเหิมจัดวางเติมแต่งแข่งสู้ได้เลย ความงามที่เป็นอิสระสมบูรณ์ในตัวของมันเอง อิสรภาพในใจของคนย่อมเกิดขึ้นเสมอยามเมื่อต้องตกอยู่ในบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมเฉกเช่นที่เขาเคยผ่านพบมาแล้วมากต่อมากหลายครั้งหลายหน ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะมิลเลอร์เวลาขึ้นไปบนภูเขาสูงมันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะมากั้นขวางแม้แต่ลมหายใจก็ยังสะอาดบริสุทธิ์คนอย่างผมเนี่ยนะถ้าต้องจำจองหรือว่าถูกขังแล้วก็หนีลูกเดียว กล่าวจบฮันสึก็หัวเราะเหมือนจะขำความรู้สึกและสำนึกของตัวเองเสียเหลือเกิน ผมก็ต้องขอให้อนิวกับคิชันจัดการพามาส่งที่ชายแดนด้านนี้ยังไงล่ะฮะ ถ้าเกิดสงครามจริงๆแล้วพวกอังกฤษประกาศสงครามกับเยอรมันปล่อยให้ผมต้องเป็นเชลยศึกถูกจับขังไว้จนกว่าสงครามจะเลิกแล้วก็โอ้ยผมทนไม่ได้เด็ดขาดเออคิชัน เขาหันมาทางชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับลูกที่ยังกุมพวงมาลัยสองตาเพ่งเขม็งไปข้างหน้าอย่างนึกอะไรขึ้นมาได้ พูดถึงธิเบตเธอกับจอร์จยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่าล่ะนี่ ผมกับเขาไม่สนิทกันนักหรอกครับ คิชันตอบตามความจริง อ๋อไฮนริชจะสนิทกับเขามากกว่าอีกอย่างตอนที่กลับมาต่างคนต่างไปคนละทิศละทางเขาบอกแต่ว่าเขาจะกลับไปลาซาไปรับราชการที่นั่นทางไปมาลำบากไปรษณีย์ก็ล่าช้าผมไม่แน่ใจว่าไฮนริชยังติดต่อกับเขาอยู่หรือเปล่า ซาฮิบ เสียงนิมิตนั่นเองที่เหมือนจะเปลี่ยนบรรยากาศสบายๆรอบตัวทุกคนขณะนั้นเด็กหนุ่มชี้มือไปยังหมู่บ้านทางขวา รถจิ๊บซาฮิบ คิชันหันขวับชั่วแวบเดียวเขาก็เห็นพ้องตามคำบอกของเด็กรับใช้ท่ามกลางแนวไม้เขียวครึ้มที่ตัดกับความแห้งแล้งเวิ้งว้างของทะเลทรายและขอบฟ้ากว้างไกลหมู่บ้านเล็กๆที่ชายหนุ่มกำลังหักพวงมาลัยตีวงโค้งไปตามเส้นทางที่มุ่งตรงเข้าไปหามีรถจิ๊บสีทหารสองคันจอดรออยู่ที่นั่น จบ บทที่สามสิบห้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ